Hello po mga kababayan. Halo teman-teman.
สวัสดีค่ะ
Xin chào các bạn.
สวัสดีค่ะ เชิญรับชม NIA ข่าวรอบโลกสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ กับดิฉัน ผู้ประกาศภาคภาษาไทย กันกนิษฐ์ ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ควรระวังและป้องกันตัวเองจากไวรัสกลายพันธุ์ ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคพร้อมปรับมาตรการเพื่อป้องกันโควิดสายพันธุ์ใหม่เข้าไต้หวัน โรงพยาบาล 10 แห่งในไทเปเปิดให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งถ่ายวิดีโอ 6 ภาษาประชาสัมพันธ์รายละเอียดการลงประชามติ ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ควรระวังและป้องกันตัวเองจากไวรัสกลายพันธุ์
จากการที่ปัจจุบันมีการเกิดขึ้นของไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่โอมิครอน ที่ได้เข้าแทนที่สายพันธุ์เดลต้าและได้แพร่ไปในหลายที่ทั่วโลก แนะนำให้ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ฉีดวัคซีนให้ครบทั้ง2โดสและป้องกันสุขภาพของตนเอง ในขณะเดียวกันก็ปกป้องตัวเองจากไวรัส ผ่านช่วงระบาดของโรคนี้ไปได้อย่างปลอดภัย
ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคพร้อมปรับมาตรการเพื่อป้องกันโควิดสายพันธุ์ใหม่เข้าไต้หวัน
เพื่อป้องกันเชื้อโควิดกลายพันธุ์โอมิครอนเข้าไต้หวัน ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันประกาศมาตรการป้องกันโรคของผู้เข้าประเทศใหม่ โดยผู้ที่เดินทางมาจาก 10 ประเทศในแอฟริกาทุกคนจะต้องเข้ากักตัวที่ศูนย์ป้องกันโรคร่วมกัน ศูนย์บัญชาการยังเฝ้าสังเกตการณ์การเปลี่ยนแปลงของโรคระบาด โดยพร้อมเปลี่ยนแปลงมาตรการป้องกันโรคในทุกเวลา
โรงพยาบาล 10 แห่งในไทเปเปิดให้บริการฉีดวัคซีนโควิด
เพื่อเพิ่มอัตราการฉีดวัคซีน โรงพยาบาล 10 แห่งในเมืองไทเปถูกตั้งให้เป็นศูนย์ฉีดวัคซีน โดยประชาชนเพียงไปลงทะเบียนที่ศูนย์ฉีดวัคซีนเหล่านี้ก็สามารถฉีดวัคซีนได้ ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ก็อย่าลืมป้องกันตัวเองตลอดเวลา
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งถ่ายวิดีโอ 6 ภาษาประชาสัมพันธ์รายละเอียดการลงประชามติ
ไต้หวันจะเปิดลงประชามติในวันที่ 18 ธันวาคมนี้ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้เชิญให้รุ่ยชา ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ ประชาสัมพันธ์สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับการลงประชามติ ขณะนี้ได้มีการเปิดตัววิดีโอประชาสัมพันธ์ 6 ภาษา ช่วยให้ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่เข้าใจขั้นตอนการลงประชามติมากขึ้น